สวัสดีครับผม ยีราฟตัวยาวมากไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่า นี่ดุกดิกได้ด้วย โอ้ นี่วันนี้จะมาทำการสอนยีราฟนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆนี่ไปชมวิธีทำกันเลย มาครับเริ่มกันเลยครับทำยีราฟ นี่ครับใช้ตามนี้เลยครับนี่สองร้อยหกสิบคิว สามเส้น สามร้อยหกสิบคิวหนึ่งเส้นนะครับแก้มมันนี่ผมใช้ ไส้ไก่ หรือใครจะใช้ร้อยหกสิบคิวก็ได้นะครับ เริ่มที่ส่วนหัวก่อนเลยครับ ประมาณนี้นะครับ ทำตัวล็อกก่อนเลยครับ ขึ้นมาสองนิ้ว ล็อกเลย สองนิ้วเหมือนกันครับ ล็อกเลย นี่ครับหนึ่งสองสามสี่พันเข้าตรงนี้เลยครับ อืม ขึ้นมา ข้างหลังนี้นะครับ ใส่ ทำตัวล็อกอย่างนี้อีกอันหนึ่ง มีสองอัน อันนี้จะใส่เขา หู หูบีบเนี่ยครับทำทุกครั้งอะบีบทุกครั้งนะครับนี่ ประมาณฝ่ามือนึงอะ นี่ครับ ร้อย อ๋อ หูต้องมีสองข้าง กะว่าเท่าๆกันแล้วก็บิด เข้าไป อ่า อันนี้เท่ากับอันนี้มาใส่ตรงนี้ ครับ เด็ดออกเลย ตัดไป นะครับ อย่างนี้ไว้ จัดระเบียบจัดระเบียบ นี่ นี่ วงกลม หกนิ้วนะครับ ตา ใครอยากได้ตาโตๆก็ กะเอานะครับ ก็ประมาณนี้ จะเน้นความน่ารักเท่าๆกันแล้วบิดเลย บิดเลย บิดแล้ว เข้าไป หน่อย ให้มันโผล่มาข้างนอกนี้นะครับ นี่แล้วก็บิดเข้าข้างล่าง อ่า ได้อย่างนี้ ปาก แกะออกเลย กะว่า อืม ประมาณนี้นะครับ บิดเข้าตรงตัวล็อกนี่เลยครับ อ่า นี่ตามันต้องอยู่ข้างบนนี้นะครับ ที่ผมใส่ก่อนเพราะว่าถ้าใส่ปากแล้วมันจะใส่เข้าไปลำบาก ครับ โอ้ เข้าตรงนี้ให้ได้อ่ะ อืม นี่ ตา หู โอ้จัดระเบียบหน่อย อยากได้หูแบบไหนก็จัดเอา นี่ครับ นี่ อย่างนี้นะครับ เขา เขาเราใช้เศษมันนี่นะครับ ดูดเลย นี่เทคนิคอย่างนี้นะครับ เราอยากได้ขนาดไหน ปล่อยลมเลยปล่อยปุ๊บ ปั๊บ เท่าๆกัน ทำไว้แล้วอีกหนึ่งอันนะครับ แล้วก็มามัดคู่กัน แล้วก็เด็ดออกไปเลย เด็ด เลย อยู่ตรงนี้ ครับใส่เข้าไป ใส่เข้าไป เขานี่ใช้สีน้ำตาลก็ดีนะครับ หรือจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ ผมลองไว้อย่างนี้ก่อน นี่ หัว ใส่หัวระวางไว้ก่อนครับ สีน้ำตาลเป็น ขา เป็นเท้าเป็นเท้า ทำตัวล็อกก่อนเลยครับ โค้งเอา อย่างนี้สองอัน ให้เท่ากันนะครับ เท่ากันแล้วเท่ากันแล้ว เด็ดออกไปเลยเดี๋ยวใส่ตัวล็อกสองอัน นี่นะครับ เท้า เท้าแล้วก็ตัว พันตรงนี้เลยครับ มีสูบเอ่อ สั้นไว้นะครับ พันเข้าไปเลย อืม ประมาณสองจับ ตัวล็อก สองอันครับ ตัวล็อกสองอัน เท่ากับอันนี้นะครับ ก็ เอาหมีนะครับนี่ดึงเข้าหาตัวนี้เลย สีน้ำตาลเข้าหาสีน้ำตาลเลยครับ เด็ดออกไปเลยครับ อ่า ให้มันเป็น ระเบียบเลยครับ นี่ เท้า คอ คอครับนี่ ตรงสั้นๆไว้นะครับ ใส่ไปใต้นี้เลยครับตรงหัวนี้นะฮะ ปุ๊บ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  ทำตัวล็อกอย่างนี้อีกอันหนึ่ง อืม นะครับ อืมเราจะเอาหัวยาวขนาดไหน ก็กะเอา ว่าล็อกสามเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้โยกเยกครับ อืม ล็อกสามไปเลยนะครับ แน่นหนา เอาคอประมาณนี้ นี่ อัพ ทำตัวล็อกสองอัน ครับ นี่นะครับ ทำตัวเล็กๆ ประมาณนี้นะครับ ใส่เข้าไปใน ตัวล็อกสองอันนี้นะครับ ทำอย่างนี้อีกอันหนึ่ง สองอัน ปั๊บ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  เด็ดออกเลยครับ อ่า อืม อืม นี่ครับโอ้ ถ่ายเลยครับ กล้องยังถ่ายไม่หมดเลยฮะแขนครับ ง่ายๆเลย นี่นะครับ ประมาณสามนิ้วนะครับล็อกสองอัน อืม นี่กะไปเลย จะเอาแบบไหน แบบประมาณนี้นะครับแล้วก็บีบไว้กดกดอย่างนี้นะครับกดในอุ้งมือนะครับนี่แล้วมันก็จะงออย่างนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ ทำล็อกสองอัน เด็ดเลย เราอยากจะงอประมาณไหนให้เท่ากับฝั่งโน้นนะครับ ปั๊บค่อยนี่ ได้แล้วแบ่งครึ่งเลยครับ กะว่ามันเท่ากันแล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้ ตรงนี้นะครับ นี่เลย อ่า ตั้งเป็นลักษณะนี้ครับ ยีราฟ อ่า นี่ยีราฟ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวไปดู ตอนวาดตา เสร็จแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ